ระวังเล็บหักความเล็บดอก ต้องระวังดีๆนะ เพราะว่าเปลือกหน่อไม้นี้มัน ต้องค่อยๆทำ เพราะว่ามันแข็งมาก จะเอาเล็บเราสักนี่ไม่ได้นะครับ ฝนตกมาน้ำท่วมมัน รถไฟ อันนี้ก็ป่ายูคา เข้าไปนี่นี่ก็แม่นผีป่าช้าเลยพี่น้อง หม่องเขาเจ้าเผาคน ผีป่าช้าบ้านเพิ่นนั่นล่ะ บอกง่ายๆนะ อันนี้ข่อยมาในหลังผีป่าช้าเด้พี่น้อง ยายเรา จังเราเฮ็ดสวนมันเรา มัน แซ่บดีเมนู มัน แซ่บดีเมนู